ก็กำลังจะเข้าตาชั่งนะครับเนี่ย27 ตัน 7สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่กับช่องเอซังครับ นี่ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า <coughs> ทำไม รถผมถึงไม่ปลดล็อกความเร็วนะครับ เพิ่งจะออกจากตาชั่งนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟในรถ ปึ๊บก็ไฟสว่างขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมจะบอกนะครับทำไมผมถึงไม่ปลดล็อกความเร็ว แล้วทำไมผมถึง ไม่รีไม่เอาแรงไม่เอาควันไม่เอาอะไรนะครับไม่เอาตัดไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย เพราะผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ รถมันแรงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมต้องล็อกไว้ที่90เหมือนที่กล่องที่มันมาเดิมๆของมันนะ อันนี้ก็จะมีปิดแค่พวก EGR พวกอะไรที่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็วิ่งที่80เลย ก็เนี่ยดูเอานะครับ แซงหมดแล้วครับ อันนี้ถ้าถึง90มันก็จะล็อกเลยนะครับ ส่วนมากผมก็จะวิ่งเลนนี่แหละ แล้วก็มีพวกปุ่ม power ปุ่มอะไรนะ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้หรอก80แล้วเนี่ยนะ ดูรอบเครื่องแค่นี้เอง เนี่ย มันก็จะแซงหมดแล้ว ไอ้ความเร็วนี่ผมวัดแล้วนะ วัดจาก GPS แล้วนะครับ ตรง ถ้าเข็มมันนี้ขึ้น 80 ตัวเลขไอ้ที่โทรศัพท์ GPS อะที่จับอะก็ 80 เหมือนกันนะครับ ความเร็วไม่เพี้ยนเลยนะอันเนี้ย เนี่ยเห็นไหม 80 เนี่ย แซงแล้ว นี่ที่ขับไปด้วยถ่ายไปด้วยเพราะกล้องมันเล็กนะครับ มันถ่ายทำง่าย ไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ เวลาผมวิ่งผมวิ่งอย่างนี้ประจำนะ อันนี้คือเป็นการวิ่งแบบปกติเลยนะครับ ไม่ได้ว่ามีแบบว่าพออัดคลิปแล้วเหยียบอย่างนี้นะ คืออันนี้คือเหยียบเป็นปกตินะครับ จะวิ่ง พันรอบ 80 คือ 80 90 ก็แซงหมดแล้ว ผมก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง มาปลดล็อกอะไรนะครับ ปลดล็อกนี่หมายถึงมันเป็นปลดล็อกความเร็วปลายนะครับ เพราะว่าบางคนเขาคิดว่าปลดล็อกรอบเครื่องยนต์นะ เลยคิดว่ามันจำเป็นนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นปลดล็อกความเร็ว รอบมันก็มันกดไปได้ปกติครับ ถึงขีดแดงอ่ะ red line อ่ะ ถึง red line กดไปได้จนถึงสีแดงเลยนะ คุณจะเข้าเกียร์อะไรก็ตามนะครับ มันกดได้ถึงสีแดงเลย ยกเว้นเกียร์สุดท้าย นั่นแหละมันจะล็อกตอนนั้นแหละ นี่คือระบบล็อกความเร็ว แล้วก็ไอ้ที่ควันไม่ดำก็คือ ไม่เอาควันดำก็คือ มันไม่จำเป็นนะครับ แค่นี้เวลาผมลากลูกผมก็วิ่งแบบนี้เลยนะ 80 นะ แค่ 80 นี่บอกตรงๆ ถ้าลากลูกเนี่ยกลัวมากนะ ส่วนมากจะ 60 70 ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ทีนี้รถผมก็เลยไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องมารอบที่แล้วก็ 7,600 แล้วนะ นะไม่รู้เห็น มันขับมันถ่ายลำบากนะ 7,600 ผมไม่ได้โกหกหรอก เคยเข้าด่านควันดำประจำนะครับ ก็เข้าไปก็ เร่งเสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ให้ออกเลย ก็มีชมนิดหน่อยนะ ตำรวจตรวจความดำ ชมรถชมอะไรสภาพเครื่องสภาพอะไรเงี้ยแหละ เหมือนดูแลดีอะไรเงี้ยนะ แต่ที่จริงก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ ไปดัดแปลง อะไรให้มัน ไม่ได้ไปรีแมปกล่องไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยแหละ นั่นแหละก็เหมือนไม่ได้ดัดแปลงอะเนาะประมาณนั้นแหละ เห็นไหมพอขึ้น80นี่ก็เริ่มจะแซงหมดแล้ว เพราะว่ารถพวกนี้ก็เขาจะถ้าเป็นรถน้ำมันก็จะไว้ที่60นะ แล้วก็ถ้าเป็นรถทั่วไปอย่างเงี้ย ที่เขาวิ่ง80 90ไม่ได้เพราะมันกินน้ำมันนะครับ แต่ของผมมันวิ่งได้นะเพราะว่ารอบเครื่องมันต่ำ นะรอบเครื่องมันจะต่ำมาก ดูเองนะ80นะ เอางี้ดีกว่าเนาะ แต่พวกนี้คือรถวัตถุอันตรายพวกนี้เขาก็วิ่งกันแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็มาเช้าหน่อยนะ ก็เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็ว่าจะลงเลยนะคลิปนี้ นี่แหละ เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟัง ผมเคยคุยกับอะไรนะช่างไฟ กล่อง เขาบอกเหมือนอะไรนะ เหมือนคนไทยนะ เดี๋ยวพูดคนไทยดีกว่าเดี๋ยวหาว่า แบบ ทั่วไปอ่ะทำงานอะไรเงี้ยทำงานแล้วก็ เอารถไปแล้วก็ไปนั่งคุยกันอย่างงู้นอย่างนี้อะไร แบบมันต้องมีอะไรเงี้ย แต่บางทีผมมองว่ามันไม่จำเป็นครับ เสียเงินทำไม่เท่าไหร่ผมกลัวจะเสียเงินซ่อมด้วยนะ เสียเงินซ่อมงานก็ไม่ได้ทำรถก็ไม่ได้วิ่งนะครับ งานไม่ได้ทำนี่คืออย่างแรกเลยคือไม่ได้เงินนะ ไม่ได้เงินไม่พอต้องมาเสียเงินซ่อมอีกนะครับ แต่ของผมใช้มาเป็นปีกว่าแล้วนะปีกว่าแล้วนะเนี่ย ไม่เคยทำอะไรเลย ผมมีหน้าที่ถ่ายน้ำมันเครื่องกับ น้ำมันเกียร์พวกกองโซล่ากองเครื่อง ที่ผมต้องเสียเงินจ่ายนะก็มีแค่นั้นแล้วก็น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย แค่นั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้คือไม่มีอะไรกรองอากาศอีก อันนี้ทุกคนก็น่าจะ รู้อยู่นะพวกเนี้ย ก็ไม่มีอะไร ทำเดิมที่สุดนะครับดี แต่แต่งแรงก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ที่ถามมาก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะไม่ได้มีใครผิดใครถูกอะไรนะครับ อันนี้คือเล่ารถผมให้ฟังนะ ว่าผมใช้แล้วมันใช้แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วแต่ใครจะแต่งจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ เลยนะครับ คลิปนี้ก็ไงก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ